ต่อไปก็มาที่โหมดสุดท้ายนะครับของนาฬิกา SKMEI 16 รุ่น 1628 นะครับ ก็คือโหมด ST หรือโหมด Stopwatch นะครับ เห็นไหม Stopwatch ตรงนี้นะ ในตัวกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย 0 H เนี่ยคือ 0 นี่คือจำนวนชั่วโมงนะครับ H ก็คือชั่วโมง hour นะครับ เดี๋ยวลองมาตั้งค่าดูนะ อ๋อ อันนี้คือไม่ได้ตั้งค่านะครับ อันนี้คือกดแล้วมันจะ นับเวลาไปเลยนะครับ ก็คือ stopwatch ก็คือ เราจับเวลาไปเลยอย่างเช่น เราทำกิจกรรมอะไร อย่างเช่นวิ่งเนี่ย เราต้องการจับเวลาในการวิ่งของเราว่าเราวิ่งรวมไปแล้วกี่นาทีกี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็คือให้มาตั้งที่โหมดนี้นะครับ ก็คือ stopwatch นะ <laughs> งงนิดหนึ่งนะครับ ก็เวลาจะใช้งานเข้าโหมด stopwatch แล้วก็กดปุ่มนะครับ กดปุ่ม start นะครับ มันก็จะรันไปเลยนะครับ นะ มันก็จะสามารถไปที่1ส่วน100วินาทีได้เลยนะครับ ความละเอียดของการตั้งค่าของมันนะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติเราต้องการจะ ดูเวลาในแต่ละรอบเนี่ย มันสามารถที่จะทำเป็นแบบคล้ายๆกับว่า กด นะครับ กด หยุดเพื่อดูเวลานะครับ แต่เวลามันยังรันอยู่นะครับ หยุดเพื่อดูเวลาณเวลานั้นนะครับ แต่เวลามันก็ ยังวิ่งอยู่นะครับ โดยที่ไม่ทำให้เวลารวมเนี่ยมันเสียไปนะ ก็กดที่ปุ่มไฟนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้เราวิ่ง มาถึงจุดเนี้ยที่เวลา 36 วินาทีนะครับ แล้วลองกดต่อนะ เห็นไหมไปที่ 43 แล้ว ก็คือมันยังรันเวลาต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เหมือนเขาเรียกว่าโหมด split นะ split ก็คือ พอถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องการดูเวลา โดยที่ไม่ทำให้เวลารวมในการวิ่งมันหยุดทั้งหมดนะครับ เราก็มา split ดู อย่างเช่นผมวิ่งไปปุ๊บ ตรงนี้พอครบ 1 รอบของ 400 เมตร แล้วผมจะ split ดูว่ารอบ 400 เมตรเนี่ย ผมวิ่งไปใช้เวลาเท่าไหร่ ผมก็กด ก็ใช้เวลาเป็น 1 นาที 9 วินะครับ แล้วกดต่อนะ มันก็รันไปเห็นไหม1นาที 13 14 15 วิต่อไปเรื่อยๆนะครับ โหมดนี้มีประโยชน์นะครับในการที่เราจะเช็ครอบนะครับ เช็ครอบ ในการวิ่งแต่ละรอบแต่ละรอบว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ นะแล้วถ้าเราต้องการที่จะ หยุดนะครับ ก็ให้มากดปุ่มนี้นะครับ ก็ start ก็ stop นะฮะกด ทีเนี้ยถือว่าเป็นการหยุดแล้วนะครับ หยุดแล้วนะครับ ได้เวลาทั้งหมดแล้ว เราต้องการจะ reset ให้มันกลับไปที่ 00 นะครับ ก็กดที่ปุ่ม reset นะฮะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องมากดปุ่มนี้นะครับ ค่อนข้างต้องจำนิดหนึ่งนะ เอาเป็นว่าถ้าสตาร์ทกดปุ่มนี้นะ โอเค นะครับ สตาร์ท นะครับ แต่ถ้าต้องการจะหยุดชั่วขณะเพื่อดูรอบดูอะไร แต่ว่าเวลายัง run ต่อเนื่องไปก็ให้กดปุ่มนี้นะครับ เป็นเหมือนโหมด split นะครับ นะเนี่ยมันก็ยังวิ่งอยู่นะ แต่เราดูได้ที่ 13.63 แต่ตอนนี้มัน run ไปน่าจะเกือบ 20 แล้วล่ะ 23 แล้วเห็นไหมนะ ก็ปล่อยมัน run ไป แต่พอเวลาเราจะ stop นะ สิ้นสุดการวิ่งก็กด stop ก็คือ start อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราต้องการจะ reset ใหม่ให้มันเป็น 00 ก็กดที่ปุ่มไฟนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ ใช้โหมด stop watch นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่มีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกาย หรือต้องการจะจับเวลาอะไรในกิจกรรมที่เราทำนะครับ ตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์นะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะครับ ทุกโหมดแล้วของนาฬิกา SKMEI นะครับ 16 รุ่น 1628 นะครับ ซึ่งโอ้โหมีโหมดใช้งานครบครันนะครับ ในราคาประหยัดหลักร้อยนะ ซึ่งหาซื้อได้ตามแอปช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ผมซื้อมาทางแอปส้มนะ ก็ได้ราคามาร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ว่าใช้เวลาในการเดินทาง จากเมืองจีนนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ มีโหมดครบครันนะครับนะสำหรับคนที่จะเริ่มต้นนะครับ มาเล่นนาฬิกา สไตล์คล้ายๆ G-Shock นะครับ ก็มาเริ่มต้นตัวนี้นะครับ โหมดการใช้งานคล้ายๆกัน แต่ปุ่มอาจจะสลับกันนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเราใช้ตัวไหนคล่องมันก็จะชินไปเองนะครับ ผมมีตัวนาฬิกาดิจิตอลนะครับ ทั้งของ Casio G-Shock ทั้งของ Casio Standard หลายเรือนมาก การตั้งค่าก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่า ตำแหน่งปุ่มหรือจำนวนปุ่มมันอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละรุ่นแต่ละเรือนนะ ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ อันนี้ก็มาทำเก็บไว้เพื่อให้ตัวเองดูด้วย แล้วก็ได้มาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่มีนาฬิการุ่นนี้ก็สามารถที่จะมาใช้เป็นคู่มือในการทบทวน หรือบางทีเอ๊ะลืมไปมันตั้งค่ายังไง เราก็กลับมาทบทวนกันนะครับ วันนี้ก็นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ นะครับมาร่วมดูร่วมให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ ต้องจากไปนะครับ ด้วยนาฬิกา SKMEI รุ่น 1628 ใช้งานดีนะครับ ราคาประหยัดฟังก์ชันครบครัน แล้วก็วัสดุดีนะครับ นะลองมาใช้กันดูนะครับ รีวิวอาจจะดูยากนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นพื้นดำตัวหนังสือขาวนะครับ เดี๋ยวไว้มีตัวหนังสือดำพื้นขาว ซึ่งจะทำให้การรีวิวง่ายกว่านี้ก็จะ มารีวิวเพิ่มนะครับในแต่ละรุ่นหรือรุ่นอื่นก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ